สวัสดีครับผมฟุก FLEAKME นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม GTA V กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมจะมาแจกสูตรจูน R32 ดำเพราะว่ามันมีคนขอมานะคลิปเก่าที่ผมเคยเอาไปใช้ที่วอตนะ R32 ดำคันนั้นแต่ว่าสูตรจูนนี้จะไม่ตรงเป๊ะนะเพราะค่าของรถ standard ของรถอะในเมือง God of Story นี้มันเยอะกว่า ซึ่งปกติ ที่ผมใช้ก็คือประมาณนี้อัตราเร่งเต็มความเร็วประมาณ3แล้วก็ ยึดเกาะก็ประมาณนี้แหละแต่ผมจะใช้วงเลี้ยวแค่ประมาณ3กว่า3ประมาณ3 33เนี่ย เบรกมืออะไรก็ประมาณนี้แหละแต่เบรกมือก็ปิดหมดนะปกติแต่ว่าเหมือนว่าถ้าจำไม่ผิดวอตมันให้ช่างแก้ใช่ไหมถ้าเอาเมืองเนี้ยเท่ากับวอตก็คือประมาณเนี่ย 0.9 ตรงนี้ 4 4 แล้วก็อันนี้ประมาณ 35 คือค่านี้เลย ค่านี้คือความเร็วเท่ากับวัตแต่ถ้าตอนที่ผมไปจูนที่วัตก็คืออันนี้ลงแล้วก็ประมาณนี้ก็มีนยึดเกาะแม็กใส่เต็มไปเลยในวัตนะ บอกให้ช่างเอาเต็มให้เลยแล้วก็ลดเบรกมือลดเบรกแล้วก็แรงเบรกเอาแรงเบรกปกติมันจะเป็น1ใช่ไหมก็ลดมาเหลือ 0.6 อันนี้คือความเร็วที่แบบคล้ายกันนะผมกดใช่ทำไมนะเนี่ยคือความเร็วในเมือง God of Story ถ้าเอาคล้ายกับวัดก็คือประมาณนี้เลย ผมก็ไม่รู้นะ ว่าเขาต้องการ ที่วัดหรือว่าเอาที่นี่ให้เหมือนวัด ถ้าที่วัดก็แบบที่ผมบอกไปเลย คือเอา อัตราเร่งเต็มแล้วก็ความเร็วสุดๆเพิ่มขึ้นมา3 point แล้วก็ยึดเกาะมินยึดเกาะแม็กตันไปเลย นี้ ต้นจะแรงมาก มันก็มาประมาณ28ได้นะที่นู่น มันจะวิ่งไม่ถึง300ขนาดนั้นนะ ตามนี้เลยตามนี้เลยประมาณสูงสุดประมาณ28ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าที่บอสผมความเร็วเท่าไหร่แต่ผมก็เอาแบบจูนใกล้เคียงให้นะ โอเค ตามนี้ตามนี้ โอเค มา ต่อไป <laughs> ทำอะไรของผมเนี่ย ต่อไปไปโชว์เทคนิคการขับเล่นๆไป <laughs> งั้นสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะผมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ